ทุกท่านเนาะที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ก็มีหลากหลายบุญมีบุญหลายบุญเนาะวันนี้ช่วงเช้าเราก็เป็นการตั้งมงคลวัดก็คือตั้งมงคลก็คือการสวดมนต์เมื่อเช้าที่มาร่วมด้วยช่วยกัน อันเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดวันนี้ทราบว่าเป็นของคุณดอนด้วยนะในเดือนนี้ก็มี
Happy birthday ค่ะ
มีของ ของอาตมาภาพนะสี่สิบเก้าปีท่านอาจารย์ธนาธร ขออาตมาวันที่หกสิงหาสี่สิบเก้าปีวันที่เจ็ดสิงหาคุณแหม่มหกสิบปีวันที่สิบก็คือพรุ่งนี้ท่านอาจารย์ธนาธรห้าสิบสองปีสิบแปดสิงหาก็เป็นของแม่แหม่มเจ็ดสิบสี่ปี แล้วของของโยมดอนยี่สิบสี่สิงหาอายุสิบแปดปี <laughs> เนาะ ก็
ปีถึงร้อย
ก็ถือว่าเป็นอุดมมงคลยิ่งเนาะที่เราได้มาร่วมด้วยช่วยกันแสดงถึงความสมานสามัคคีนี่แหละเป็นเป็นพวกเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธเนาะก็ใช้มนต์พิธีนี่แหละเพื่อเป็นสิริมงคลกับวันนี้พรุ่งนี้และวันต่อๆไปโดยอาศัยมนต์ของพระพุทธเจ้าก็หวังว่าพวกเราจะสมานสามัคคีแบบนี้ต่อไปเนาะขออนุโมทนากับทุกท่านเนาะก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะจากการที่มาร่วมสวดมนต์ในวันนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญไปที่ไหนก็ให้เทวดาปกปักรักษาอ่าแล้วก็คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่ถูกที่ควรก็ขอสำเร็จทุกประการนอนหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นมาก็ให้ได้เงินแสนแบมือออกไปก็ให้ได้แก้วมณีโชติเนาะใครซื้อหวยก็ถูกหวยใครซื้อลอตโต้ก็ถูกลอตโต้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปเด้อ อ่าต่อไปกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ปิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที ขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุ เต ขอทุกท่านได้ร้องเพลง Happy Birthday พร้อมกัน Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, Happy Birthday, Happy Birthday to you. สุขสันต์วันเกิดทุกคนทุกท่านนะครับ สุขสันต์วันเกิดทุกคนติดตามไทยสมาธิสังฆวิหารเนาะ
นึกออกแล้วล่ะ เพราะว่าที่มาเนี่ยที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์
ถือว่าเสร็จพิธี